Enjoyable.
ไม่นานมานี้ ผมได้รับการติดต่อจากชายหญิงคู่หนึ่งให้ช่วยเหลือในเรื่องบางอย่าง พวกเขารู้จักผมผ่านเพื่อนของผมอีกทีหนึ่ง ในบ่ายวันหยุดสัปดาห์หนึ่งของภาคเรียน ผมนั่งรอพวกเขาอยู่ที่จุดนัดหมาย ซึ่งเรานัดกันไว้ที่สวนหย่อมหลังคณะในมหาวิทยาลัยของผม ผมนั่งรอไม่นาน ทั้งคู่ก็เดินทางมายังจุดนัดพบ พิจารณาจากสายตาของผมแล้ว สองคนนี้น่าจะอายุราวๆ 30 ปีต้นๆ เมื่อมาอยู่ตรงหน้าผม ฝ่ายชายก็เริ่มแนะนำตัวเองให้ผมรู้จักก่อน สวัสดีครับ เรามาตามที่นัดเอาไว้ ผมชื่อที ส่วนนี่แฟนผม ชื่อฟ้า สวัสดีค่ะ แฟนสาวของเขาเอ่ย แม้ใบหน้าจะประดับไปด้วยรอยยิ้ม ทว่ากลับดูขมขื่นอย่างน่าประหลาด ทั้งคู่เริ่มเล่าให้ผมฟังว่า พวกเขาคบกันมาประมาณ 7 ปี ย่างเข้าปีที่ 8 แล้ว ตลอดมาชีวิตคู่รักของพวกเขานั้นราบรื่นดีมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงาน หรือเรื่องการเงิน กระทั่งชีวิตมาถึงจุดตกต่ำอย่างที่หาสาเหตุไม่ได้ และค่อยๆ มีเรื่องราวแปลกๆ เกิดขึ้นกับทั้งคู่ จนชีวิตเริ่มยุ่งเหยิงไปทุกที คุณฟ้าเริ่มเล่าให้ฟังว่าจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด เกิดมาจากคืนที่สังสรรค์กับเพื่อนร่วมงาน ในงานนั้นมีคนมากหน้าหลายตา รวมถึงมีคนนอกที่คุณฟ้ากับคุณทีไม่เคยรู้จักด้วย ซึ่งคุณฟ้าสังเกตว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งที่ดูจะส่งสายตามาทางคุณทีเป็นพิเศษ เธอรู้สึกถึงสายตาหวานเยิ้มที่ผู้หญิงคนนั้นส่งให้คนรักของตัวเอง และท่าทางตอนที่เข้ามาพูดคุยก็ดูยุ่มย่ามเกินงาม แม้เธอจะรู้สึกหึงหวงแทบทนดูไม่ได้ แต่ด้วยหน้าที่การงานจึงจำใจต้องปล่อยให้คนรักพูดคุยและชนแก้วกับเธอคนนั้นไปตามมารยาท บรรยากาศบนรถระหว่างทางกลับบ้านในคืนนั้นเต็มไปด้วยความอึมครึม ฟ้าหึงจนแทบคุมสติไม่อยู่ ส่วนทีก็พยายามง้ออยู่นาน แต่ก็ดูจะไม่เป็นผล เมื่อถึงบ้าน ฟ้าก็เดินหนีขึ้นห้องไปเลย ทิ้งให้ทียืนงงอยู่คนเดียว จนทำให้แม่ของทีอดถามขึ้นมาไม่ได้ โกรธอะไรกันมาล่ะลูก ทำไมตึงตังใส่กันอย่างนี้ แม่ที่นั่งดูละครอยู่ เอ่ยด้วยน้ำเสียงเป็นห่วง เรื่องไร้สาระนะแม่ ทีตอบส่งๆด้วยความหงุดหงิดที่กำลังเริ่มก่อตัวขึ้นในใจ ก่อนจะเดินไปนั่งคุยกับแม่จนละครค่ำจบลง ขณะที่แม่ของทีกำลังจะออกไปเรียกเจ้าโบ้หมาตัวโปรดที่เลี้ยงไว้ก็เกิดเรื่องราวประหลาดขึ้น เพราะจู่ๆเจ้าโบ้ที่มักจะถูกปล่อยให้นอนเล่นอย่างอิสระที่บ้าน พอถึงตอนค่ำก็ต้องเข้ามานอนข้างในได้หายตัวไป แม่ของทีก็ออกตามหาด้วยความงุนงงว่ามันหายไปไหน ขณะนั้นทีที่เห็นว่าแม่กำลังตามหาอะไรอยู่ ก็เอ่ยถามขึ้นด้วยความข้องใจ หาอะไรอยู่เหรอแม่ เจ้าโบ้หายไปเหรอ ใช่ลูก ยังไม่เจอเลย สงสัยออกไปติดสาวหน้าปากซอยอีกแน่ๆ ถ้าเจอจะขังลืมเลยคอยดู หญิงวัย 62 ปีบ่นอุบ ขณะที่กำลังเดินหาตรงซอกมุมตามกระถางต้นไม้ เธอก็ต้องเอ่ยขึ้นมาด้วยน้ำเสียงแกมดุลูกชาย ที ทำไมถึงปล่อยให้เพื่อนรอในรถนานล่ะลูก ทีได้ยินดังนั้นก็ตกใจ ขนแขนของเขาลุกซู่ขึ้นมาโดยอัตโนมัติ เพื่อนอะไรแม่ ผมกลับมากับฟ้าแค่2คน แม่เห็นจริงๆนะ มีคนนั่งอยู่เบาะหลังนั่นไง น้ำเสียงของผู้เป็นแม่หนักแน่น ราวกับมั่นใจในสิ่งที่เห็น แม้ทีจะยืนยันว่าไม่มีใคร แต่แววตาของแม่ก็ยังคงจดจ้องเข้าไปในรถอย่างไม่ยอมแพ้ หญิงแก่เดินตรงไปที่รถ เอาหน้าแนบกับกระจก เพ่งมองเข้าไปในเบาะหลังอย่างตั้งใจ ทีเห็นแม่จริงจังขนาดนี้ก็เริ่มรู้สึกแปลกๆ จึงเดินตามไปดูอีกคน เพราะกลัวว่าจะมีเพื่อนร่วมงานเมาจนเผลอขึ้นรถผิดมากับเขาด้วย สองแม่ลูกช่วยกันสอดส่องทุกซอกทุกมุม แต่ภายในรถกลับว่างเปล่า ไม่มีแม้แต่เงาของสิ่งมีชีวิตใดๆทั้งสิ้น แม่คงตาฝาดแน่ๆ ทีพูด แต่แม่กลับส่ายหัวเป็นพัลวัน ราวกับเชื่อในสายตาของตนเอง แม่เห็นจริงๆนะ เป็นผู้หญิงผมยาว นั่งอยู่ตรงเบาะหลัง เธอยังยืนยันหัวจนฝา แต่หลักฐานตรงหน้าก็ชัดเจนแล้วว่า ไม่มีอะไรอยู่ในรถจริงๆ ประจวบเหมาะกับที่เจ้าโบ้วิ่งกลับบ้านพอดี สุดท้าย เธอก็ยอมแพ้ และเดินกลับเข้าบ้านไปพร้อมกับหมาตัวโปรดที่ดูเหมือนจะไม่ได้สะทกสะท้านกับการหนีออกไปเที่ยวข้างนอกของตนเองเลยแม้แต่น้อย ทีไม่ได้สนใจเรื่องนี้มากนัก เพราะตอนนี้เรื่องของฟ้าน่าหนักใจยิ่งกว่า เขาคิดว่าตอนนี้เธอคงสงบจิตสงบใจลงได้บ้างแล้ว จึงรีบขึ้นห้องไปง้อแฟนสาวทันที คืนนั้นผ่านไปอย่างปกติ แฟนของเขาก็ยอมใจอ่อนอย่างที่คาดไว้ จนกระทั่งรุ่งเช้า ฟ้าตื่นก่อนทีกำลังจะปลุกแฟนหนุ่มไปทำงาน แต่สายตาของเธอกลับไปสะดุดเข้ากับบางอย่าง เส้นผมยาวสลวยเส้นหนึ่งติดอยู่บนเสื้อของชายหนุ่ม เมื่อเธอหยิบเส้นผมดังกล่าวมาพิจารณาดู ก็รู้ได้ทันทีว่ามันไม่ใช่ผมของเธอ นั่นเพราะช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา เธอทำผมสีน้ำตาลอ่อน แต่ผมเส้นนี้มันทั้งยาวและยังดำขลับ ผิดจากเส้นผมของเธออย่างลิบลับ ที่นี่มันผมใคร เมื่อคืนไปทำอะไรมา ฟ้าตวาดเสียงแหลม ความหึงหวงที่พยายามเก็บไว้ปะทุขึ้นทันที ชายหนุ่มสะดุ้งตื่นก่อนจะเอ่ยด้วยท่าทางงัวเงียว อะไรเหรอฟ้า หญิงสาวเอ่ยอย่างอารมณ์ร้อน พร้อมทั้งยื่นเส้นผมไปจ่อหน้าเขา เมื่อคืนแอบไปไหนมา นี่มันผมใคร แอบมีคนอื่นเหรอ บ้าเหรอ นี่ชุดนอนนะ เมื่อคืนก็อาบน้ำแล้วก็เข้านอนพร้อมกันไง คงเส้นผมของเธอเองนั่นแหละ ขอตอบอย่างหงุดหงิด ก่อนจะทิ้งตัวลงนอนไปอีกครั้ง เพราะยังรู้สึกง่วงไม่หาย ฟ้ามองเส้นผมในมือที่ดำสนิท ตัดกับผมน้ำตาลอ่อนของเธออย่างชัดเจน มันเป็นเส้นผมจริงๆ ไม่ใช่เศษอะไรทั้งนั้น ความคิดมากมายวนเวียนอยู่ในหัว จะเป็นไปได้ยังไง ก่อนนอนทีก็อาบน้ำด้วยกัน และผมเส้นนี้มาจากไหน มันเป็นของใครกันแน่ ฟ้าเป็นคนที่ขี้หึงมาก แม้แต่เรื่องเล็กน้อย เธอก็ไม่เคยปล่อยผ่าน ทว่าคราวนี้ เธอไม่มีหลักฐานที่แน่ชัด อีกทั้งเสื้อผ้าส่วนใหญ่ แม่ของทีจะเป็นคนซักและรีดให้เสมอ เธอคิดว่าบางทีผมเส้นนี้อาจจะเป็นของแม่ของเขาก็เป็นได้ ผนวกกับเขาเองก็ดูไม่มีพิรุธใดๆ สุดท้ายฟ้าจึงตัดสินใจปัดความคิดฟุ้งซ่านทิ้งไป เพราะกลัวว่าจะยิ่งไปทำลายความสัมพันธ์โดยใช่เหตุ แต่ลึกๆแล้วความหวาดระแวงก็ยังคงก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆ เหมือนเงาดำที่คืบคลานเข้ามาอย่างไม่อาจปฏิเสธได้ แม้ฟ้าจะพยายามคิดว่าเป็นผมของแม่ที แต่เธอคงยังรู้สึกอดไม่ได้ว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้องนัก ซึ่งเธอก็ได้แต่ปล่อยผ่านไป รอวันที่มีหลักฐานชัดเจน คอยเอาผิดทีหลัง หลังจากนั้นไม่นาน ทีก็เริ่มมีพฤติกรรมแปลกๆ ดูกระสับกระส่ายเวลาอยู่บ้าน ไม่ค่อยสนใจฟ้าอย่างเมื่อก่อน และที่สำคัญ โทรศัพท์ที่ผิดปกติไม่เคยหวง กลับกลายเป็นของสำคัญ ที่ต้องพกติดตัวตลอดเวลา เหมือนกำลังปิดบังอะไรบางอย่าง ฟ้าเริ่มระแคะระคายอีกครั้ง ทำให้อาการหึงหวงกลับมาปะทุ และคราวนี้ก็หนักกว่าที่ผ่านมา เธอขอตรวจสอบโทรศัพท์ของที แต่ก็ไม่พบอะไรผิดปกติ ไม่มีข้อความหรือสายโทรเข้าจากใครที่น่าสงสัย แต่อาการของทีกลับยิ่งทำให้ฟ้าหวาดระแวงมากขึ้นไปอีก มันต้องมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแน่ ขณะที่เอาแต่ตั้งคำถามนี้อยู่ในหัวนั้น จู่ๆฟ้าก็รู้สึกเสียวสันหลังวาบ ราวกับมีใครจ้องมองมา ในตอนแรกเธอคิดว่าอาจจะเป็นสัญชาตญาณที่กำลังบอกเป็นนัยให้เธอรีบหาทางทำอะไรสักอย่าง แต่ผ่านไปอีกไม่กี่วัน ความผิดปกติของทีก็ยิ่งชัดเจนมากยิ่งขึ้น สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ คราวหน้าเราจะพูดถึงเรื่องอะไรกันอีกก็ต้องมารอชมค่ะ แต่อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามช่อง Enjoyable ของเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากเราค่ะ สวัสดีค่ะ